ไปกันต่อพี่น้องจ๋า หินเยอะมากเลย เพิ่งจะรู้ว่า มันเป็นหินอ่อนนะคะ มันเป็นหินอ่อนสามีบอกว่าหินอ่อน หินที่ เขาทำเอาไปทำ อะไรล่ะหินอ่อนน่ะ ของสวยงามเนาะ นี่ค่ะ ดูทางนี้มันเป็นหุบเขามันเป็นภูเขาหินอ่อน เป็นภูเขาหินอ่อนนะคะเนี่ย นี่ ทางนี้เป็นภูเขาหินอ่อน สวยงามมากเลย อ๋อ สวยมาก ลุงหนวดบอกว่าสวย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  โอ้ยอย่ากระโดดนะลุง <laughs> อย่ากระโดดนะลุง
It's 40 meter deep.
โอ้ย 40
40 meter.
40 meter ก็คือ40เมตร ลึก40เมตร
Deep.
หลุมนี้ลึก40เมตร
You see there they have
น้ำใสจนมอง ไม่รู้เป็นน้ำเนาะ
drill for the marmor.
โอ้ ดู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  ข้างบนก็จะเป็น ป่าเขาลำเนาไพรที่เราเดินเมื่อกี้นะคะ ข้างบนอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น หินอ่อน ที่เขาเอาไปทำ พวก อะไรอะพวกหินอ่อนทั้งหลายนั่นแหละค่ะ ทำครกทำอะไรนี่แหละประมาณนั้นนะคะ แล้วหลุมนี้น่ะเขาบอกว่ามันลึก40เมตรอุ้ยน่ากลัว ไม่กลัว ใช้คำพูดผิดหรือเปล่านะคะขอโทษนะคะ ไม่น่ากลัวหรอกสวยงาม นี่ค่ะ เราก็มาดูฝั่งทางนี้จะเป็นทะเลเห็นไหม เนี่ย ทะเลสวยงามเห็นไหม เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกันอย่างนี้นะคะ วันนี้เราไม่เดินขึ้นเขาไงเราลง เราอ้อมไปทางเชิงเขา แล้วก็ อ้อมเขามาทางนี้ แล้วก็มาเจอทะเลค่ะ มันอะไรที่สุดยอดมากเลยนะคะพี่น้องจ๋า ไปกันต่อไปกันต่อ เราถ่ายคลิป ย้อนแสง มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ชัดหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ สวยงาม ดูความสวยงามนะคะ ชมความสวยงามไปด้วยกันนะพี่น้อง เราเดินนี่ก็ หลายกิโลแล้วนะคะ แต่ก็มีความสุข มีความสุขมากๆเลยค่ะมัน บอกไม่ถูกบรรยายไม่ถูกนะคะมันไม่ร้อนและมันก็ไม่เย็นมันพอดีอะค่ะ อากาศพอดีมากเลยค่ะ นี่ แต่ก็มีคนเดินสวนทางเรามานะคะถ้าเหนื่อยก็นั่งตรงนี้นะคะ แต่เรายังไม่เหนื่อยเลย นู่นเขา นี่ค่ะ ไหน ดูสูงมากเลยค่ะเขาเนี้ย หน้าผา สูงมากเป็นหินอ่อนทั้งนั้นนะคะ พี่เกดเคยทำคลิปจากข้างบนลงมาข้างล่างเมื่อปีที่แล้วนะคะ สวยงาม อย่าเบื่อกันนะจ๊ะ เดินทะเลด้วยกันนะคะ หินนั่นเป็นหินอ่อนแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆอ่ะเนี่ย เป็นสีขาวๆเขียวๆสวยงามมากอ่ะ เนี่ยหินอย่างนี้นะคะ หินเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมเป็นสีมรกตเลยเห็นไหมเนี่ย เต็มไปหมดเลยค่ะ สวยมากสวยมากจ้ะ เดินไปกันต่อนะคะ โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อ ว่าเธอนอกใจ
You see, it's no good stone.
อ๋อฮะ why?
No, when they take out from.
อ๋อฮะ
Let's see.
No nice เหรอ
No.
อ๋อเขาบอกว่าเนี่ย หินเนี่ยเป็นหินที่ ไม่สวยเขาก็คัดออกนะคะ เป็นหินที่ไม่สวยเขาก็คัดออก เอามาวางไว้ฝั่งทางนี้ หินที่สวยๆก็จะอยู่ฝั่งทางนี้ นี่ค่ะ อยู่ริมทะเล เป็นหินอ่อนอยู่ทางนี้นะคะ เยอะมากตรงนี้เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หินเยอะมากเลยหินสวยๆเป็นหินอ่อน มีคนวิ่งออกกำลังกายน่ารักมากเลยค่ะ ทางนี้จะหินที่เขาคัดออกแล้วเขาก็เอามากองทางนี้นะคะ กองเป็นภูเขาเลยเห็นไหม กองเป็นภูเขาเลย ส่วนทางนี้ก็หินสวยหินดีนะคะ สวยงามสวยงามจ้ะ หันกล้องมาทางนี้จะได้ชัดนะคะ เพราะว่า เราเดินย้อนแสง นี่ หินอ่อนสวยๆ หินอ่อนสวยๆนะคะ ทางนี้หินที่เขาคัดออกแล้ว เขาก็กองไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ